สวัสดีท่านทุกคนนะครับที่กำลังดูในช่องของ CAMPZZZ นะครับ คลิปนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องมนต์เสน่ห์ของ 8 บิตครับ คือฝรั่งบางคนหรือว่าพวกแบบญาติผู้ใหญ่อะไรหลายๆคนที่ผ่านการเล่นเกมมาแล้วนะครับ แล้วเขายังแบบว่าโอ้ย สุดท้ายลุงก็ชอบ 8 บิตเหมือนกันเหรอวะหรือป้าๆนะๆอาๆที่แบบว่าผ่านพวกเครื่องเกม Famicom หรือว่าพวก Super Famicom แต่เราจะโฟกัสไปที่ Famicom กันก่อนครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะชอบแบบโอ้ย 8 บิต 8 บิต 8 บิต คือ พวกแบบลุงๆป้าๆน้าอาคือทำไมเขาชอบ 8 บิตกันนะมันบิด 8 ทีแล้วมันได้อะไรเอ่ยนี่ไม่ใช่แล้ว <laughs> เอาละครับเดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องมนต์เสน่ห์ของ 8 บิตกันเลยครับ ซึ่ง พวกเด็กรุ่นนี้น่าจะเข้าใจนิดนึงนะครับ ก็พี่เคยผ่านยุค 8 บิตมาแล้วนะอ่ะเดี๋ยวมาเล่ากันเลยครับว่ามนต์เสน่ห์ 8 บิตมีอะไร เชิญชมกันเลย จริงๆครับภาพเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเป็นเอกลักษณ์เท่าเสียงครับ คือสำหรับเราครับถ้าพูดถึงเรื่อง 8 บิตเนี่ยเราจะนึกถึงเสียงเป็นอันดับแรกครับ เพราะว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันช่างเป็นเอกลักษณ์มากๆครับ และถ้าพันเป็นเพลงดีๆ มันก็จะฟังแล้วรู้สึกติดไปเลยทันทีครับ เพราะว่าเพลงหลายเพลงเนี่ยพวกเพลงจากเกมเก่าๆ พวกเกมอย่าง Rockman อย่างเงี้ย Rockman นี่เพลงเพราะว่ามีหลายเพลงครับ แล้วก็เพลงที่แบบฟังคุ้นหูมันจะมีช่วงด่าน Very Stage 2 ไม่ใช่ Stage 2เนี่ยด่าน Very ภาคด่านแรกเลยของ Rockman ภาค 2 ก็มันจะเล่นด้วยคอร์ด C sharp minor ซึ่งเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงที่ฟังแล้วมันติดหูมันเร้าใจเพราะว่าเป็นเพลงแบบว่า upbeat ไงมันค่า BPM มันสูงอยู่ แล้วก็มีหลายเพลงครับที่ฟังแล้วแบบ โอ้ยแต่ละเพลงมันเพราะอะไรเช่นนี้ คือต้องเข้าใจก่อนครับว่า พวกคนสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียนรู้ข้อจำกัดของแต่ละสิ่ง อย่างเช่นถ้า 8 บิตเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดในเรื่องเพลง คือเพลงเนี่ยจะเอาเพลงที่มาประพันธ์แบบ โอ้โห เหมือนออเคสตราหรือว่าพวกกีตาร์ไม่ได้ครับ ที่ทำได้ก็คือเอาเสียงที่เขากำหนดมาให้ก็คือเสียงแบบ square เสียง triangle แล้วก็เสียง noise เอามาทำให้มันเป็นเพลง แล้วความจำกัดของมันเนี่ยมันก็กลายเป็นเสน่ห์ของ 8 บิตครับ ซึ่งมีศิลปินเพลงที่ทำแต่เพลง 8 บิตก็มีครับ แล้วดันขายได้นี่สิ ก็อย่างเช่น YMCK แล้วก็คนที่ชื่อ โทริเอนาก็เป็นคนที่สร้างเพลง 8 บิตจากเครื่องเกมบอยครับ ต่อไปครับ ถ้าพูดถึงภาพเนี่ยก็จะเป็นภาพแตกๆตัวละครเล็กๆแต่บางเกมใส่ Anti-Alias ให้แล้วครับ ก็คือดูเหมือนว่าเนี่ยคนสมัยนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่อง 8 บิตทีไรครับก็จะนึกถึงภาพแตกๆเหลี่ยมๆเป็นพิกเซลครับ และบางทีครับเขาก็เอาตัวการ์ตูนมาขยายให้ใหญ่ขึ้นครับ แล้วความภาพแตกเนี่ยมันก็ตามมาให้เห็นอีกทีหนึ่ง ซึ่งทาง Nintendo เนี่ยเขาก็เคยโชว์ภาพแตกๆบนปกเกมของเขามาแล้วครับ อย่างเช่นเกม Super Mario Bros. ครับที่เอาตัวมาริโอเหลี่ยมๆเนี่ยมาขึ้นปกเฉยเลยครับ แต่ว่าเกม 8 บิตเนี่ยบางเกมเขาก็ไม่ปล่อยจุดด้อยของเกม 8 บิตของตัวเองให้เป็นภาพแตกแบบนี้ครับ อย่างเช่นเกม Capcom เอาเกม Rockman ของเขามาทำลบรอยหยักในแต่ละฉากพวกฉาก cutscene ซึ่งภาพดูสวยขึ้นมานิดหน่อยครับ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยก็มีรอยหยักเหมือนเดิมครับ ต่อไปครับเกม 8 บิตเนี่ยมีเนื้อเรื่องที่เรียบง่ายครับ แล้วก็ตัวเกมยากมาก เพราะว่าเนื้อเรื่องที่สั้นไง ซึ่งสื่อบันทึกข้อมูลในสมัยก่อนครับ อย่างพวกบันทึกข้อมูลพวกเกม 8 บิตเนี่ยมันจุได้น้อยนะครับ มันจุได้ไม่มากเลยครับ เพราะว่าเกมแต่ละเกมเนี่ยที่ลงเครื่อง Famicom เนี่ยมันก็จะจุไม่ถึง1เมกะไบต์เลยซะด้วยซ้ำครับ สาเหตุที่จุได้แค่นั้นเพราะว่าตัวบันทึกข้อมูลที่เป็นตลับเนี่ยมันจุได้น้อยมากจริงๆครับ อย่างเวลาทำเกมเสร็จแล้วเนี่ยแต่ขนาดดันมากกว่าครับ ก็ต้องตัดทอนรายละเอียดลงไป ซึ่งเรื่องกราฟิกครับ ในสมัยนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ ก็มันจำกัดแค่นี้นะ มันแบบตึ๊ดๆตือๆแบบ8บิต ที่เป็นห่วงก็คือความจุที่ลงในตัวเครื่อง ไม่ใช่ตัวเครื่องครับ ความจุที่ลงในตัวพวกตัวตลับนั่นแหละ เพราะว่า อย่างเช่นเราทำเกมเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า ตัวที่เป็นไฟล์เกมเนี่ยมันดันมากกว่าไฟล์ที่มันอยู่ในตลับ มันก็ต้องลดทอนตัวเกมลงไป ก็ลดสีลดอะไรเงี้ย คือเกมเมื่อก่อนครับ มันจะมีการถึงขนาดลดสี ลดเฉดสี ลด โอ้โห คือย่อให้เหลือไม่กี่ มันไม่ถึงเมกอะจริงๆ เมื่อก่อนมันเป็นอย่างนี้จริงๆครับ แต่ว่าเกมสมัยนี้นี่ โอ้โห อัดกราฟิกเอาอัดแบบเต็มที่เลยฮะ <laughs> ต่อไปครับ เนื้อเรื่องของเกม 8 บิตเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะแบบว่าตัวเอกเนี่ยตะลุยด่านต่างๆ แล้วก็จัดการบอสทีละด่านเรื่อยๆครับ จนมาถึงบอสด่านสุดท้ายครับ ก็ต้องจัดการให้ได้ครับ เมื่อจัดการแล้วครับ ก็จะจบเกมแบบเกม 8 บิตเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้จริงๆครับ ส่วนเนื้อเรื่องก็แบบง่ายๆ แต่ว่าเรื่องพวกแบบเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ที่พลาดไม่ได้เลยครับ ก็คือมีสาวคนนึงหรือใครก็ตามแต่ครับ โดนจับตัวไปครับ แล้วตัวเอกเนี่ยก็ต้องตะลุยด่านเพื่อไปช่วยคนคนนั้นครับ ก็ที่เห็นก็จะเป็นมาริโอหรือพวกเกมอะไรอะ มันมีเกมเกมหนึ่งที่เป็นเกม เทควันโดหรือ คาราเต้อะไรสักอย่างอะจำชื่อไม่ได้แล้ว ต่อไปครับเกม 8 บิตครับมีเนื้อเรื่องที่เรียบง่ายเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเกม 8 บิตเน้นที่ gameplay ซะส่วนใหญ่ครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันสั้นครับแล้วก็มันไม่ซับซ้อนไงก็เลยเน้นเนื้อเรื่องแบบพวก gameplay ไปเลย gameplay ของเกม 8 บิตเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนว action มองด้านข้างหรือที่เรียกว่า side-scroll ครับแล้วก็ในยุคนั้นครับพวกอินเทอร์เน็ตก็ยังไม่ก้าวไกลเท่าไหร่ครับ เห็นแต่ยอดขายที่ว่าเกมแนว action มองด้านข้างเนี่ยมันทำรายได้ได้ดีกว่าครับ มันก็เลยออกเกมแนวนี้กันเยอะมากครับเลยทำให้เกม 8 บิตเนี่ยส่วนใหญ่จะมีแต่เกมแนวเดิมๆครับแต่นั่นมันก็คือความคลาสสิกครับความคลาสสิกแบบว่าเดิมๆแบบนี้ของ 8 บิตมันมีแทบจะทุกเกมนะครับ ก็ที่มันดังก็อย่าง Super Mario Bros. นะแล้วก็เกมอื่นๆก็ทำโอ้โหทำตามเลยแล้วก็ เกมส่วนใหญ่ที่แบบมันๆ Rockman อย่างเงี้ยมันก็ side-scroll Castlevania ก็ side-scroll มันเป็นอย่างนี้ครับมัน side-scroll แทบจะทุกเกมเลยมันก็ทำให้เกมแนว side-scroll เนี่ยมันคือเอกลักษณ์ของ 8 บิตเลยครับ ต่อไปครับเพลงสไตล์ 8 บิตเนี่ยทุกวันนี้มันก็ยังมีคนเอามาฟังอยู่แหละจริงๆ คือเราฟังเพลงแนว 8 บิตเนี่ยนะบางเพลงนี่แบบโอ้โห 8 บิตแท้ๆเลยครับ คือไม่จูนเพลงให้มันออกมาเป็นสเตอริโอครับ คือเอาแบบเหมือนเดิมเป๊ะบางทีก็เกินไปจริงๆมันแบบ 8 บิตมากเกินไปจนกระทั่งรู้สึกว่ามันมากไปหรือเปล่า และโปรแกรมที่ทำเพลงก็ทำออกมาได้ง่ายครับและที่สำคัญมันฟรีด้วยครับอย่าง Famitaker ครับ ซึ่ง พวกศิลปิน 8 บิตสมัยนี้ครับเขาจะใช้ตัวโปรแกรม Famitaker ในการสร้างเพลง 8 บิตครับ ก็ไม่รู้ว่าใครบ้างครับแต่ว่าเขาจะใช้โปรแกรมนี้แทนแล้ว ต่อไปครับ 8 บิตครับ ยังลามไปถึงงานอาร์ตด้วยโอ้โห <laughs> งานศิลปะครับมันอาร์ตมันต้อง 8 บิตมันต้องเหลี่ยมๆมันมีความเหลี่ยมมันมีเสียงเนี่ยคือคนที่เข้าไปดูในงานอาร์ตแล้วรู้สึกแบบหลงไปกับแสงรู้แบบโอ้หลงนู่นนี่นั่นเลยเพราะว่างานศิลป์ครับมันไม่ได้จำกัดแค่เฉพาะการวาดภาพหรือว่างานทางวรรณกรรมเพียงเดียวครับ ถ้างานไหนครับมันเกิดจากแรงบันดาลใจของศิลปินเนี่ยแล้วผู้ที่ได้เห็นงานศิลปะอันนั้นนะมันเกิดความสำราญใจขึ้นมาแล้วก็ มันเป็นงานศิลป์ครับ และงาน 8 บิตครับมันก็เป็นงานศิลป์ด้วยครับคือถ้าเรามอง 8 บิตเนี่ยในแง่งานศิลป์เนี่ยก็คงจะเป็นภาพหยักๆดูแล้วขยุกขยิกครับ สีที่ใช้ก็น้อยสีประมาณ52สีเองมีแต่สีเจ็บๆแสบๆคันๆทั้งนั้นเลย เสียงเพลงก็บีบๆไม่มีน้ำหนักเสียงออกมาเป็นโมโนดูแล้วมันมีแต่ข้อเสียจริงๆโอ้โห แต่ไม่ใช่ครับเพราะว่าคนที่ชอบและซาบซึ้งกับความไม่สมบูรณ์แบบของ 8 บิตเนี่ยในโลกของเราก็มีเยอะครับและนี่ก็คืองานอาร์ตอย่างหนึ่งที่คนเขาซาบซึ้งกับความเป็น 8 บิตครับ จบลงนะครับสำหรับมนต์เสน่ห์ของ 8 บิตครับว่าทำไมคนส่วนใหญ่เขายังชอบ 8 บิตอยู่แล้วก็สรุปบทเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปต่อไปครับเราจะไม่พูดว่าคลิปต่อไปนั้นเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรครับแต่ว่าคนที่ยังไม่ได้ Subscribe ครับก็สามารถ Subscribe ได้ที่คลิปนี้แล้วก็ที่ช่องนี้นะครับเพราะว่าเราจะออกคลิปทุกๆวันนะครับถ้าวันธรรมดาก็จะออกทุกวัน ทุกวันเวลา 6 โมงเย็นครับแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะออก 10 โมงเช้าครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ